สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาซ่อมกล่อง ls กันนะครับ ก็ มันอาการมันนะครับ แบบ ไฟเข้าแต่ว่าจาก สิบสอง โวลต์เหลือ หก โวลต์นะครับ แสดงว่ามันช็อตไง คือไฟหัวเทียนไม่ออกเลย ก็ที่แรกว่าจะทิ้งแล้ว แต่ว่าลองลองเอาซ่อมศึกษาดู ไม่ไม่เคยซ่อมมาก่อนเลยนั่น ก็เลยลองเอามาซ่อมดูนะครับ ก็ วัดไปวัดมาก็แกะมา <laughs> พูดสับสนเนี่ย วัดไปวัดมาครับ เจอตัวเสียครับ คือ ตัว สอง พี ซี เอ็ม นะครับ ซึ่งมันเป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ได้นำออกมา อุปกรณ์ไม่โฟกัสอีกแล้วเนี่ย จากตรงนี้นะครับ ได้แกะออกมา แต่ว่ามันแกะออกไม่ได้ ขามันยังติดอยู่ตรงนี้อยู่ เพราะว่ามันเป็น ปิ้นสองหน้า ซึ่งเครื่องมือผมไม่พร้อมไง มีแค่บัตรกีตัวเดียว ก็เลยได้หักออก ก็มาใส่กันเลย เฮ้ย <laughs> ใส่อุปกรณ์นะครับ ยังไงวะ ก็มันที่แรกมันมาอย่างนี้เนาะ ก็ใส่ตรงนี้เลย ที่แรกมันมากับ มันมากับแดดเนาะ ผมก็เลยนึกว่าเป็นกล่องแดดไง หาวิธีผ่าปลดรอบก็ หาไม่เจอ แบบ ตอนมันยังเป็นกล่องแล้วก็เอา อะไรวะ เอาเลื่อยตัดเหล็กมากรีดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ทั้งสี่มุมยังไม่เจอเหมือนกล่องแดดเลยเนี่ย ก็พอได้มาผ่าดูก็ เพิ่งจะรู้ว่าเป็นกล่อง ls นี่ครับ ใส่ลงไป จะได้ไหมเนาะ นี่นี่ซ่อมกล่องครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย ไม่เคยเลย เหมือนเดิมครับ เหมือนผ่าท่อนั่นแหละ หวังว่าจะไม่ตุ้มนะ หลังจากนั้นก็ ใส่ capacitor ลงไปครับ อยู่ไหนละ หนึ่งพันไมโครครับตัวนี้ หาแป๊บหนึ่ง ครับ หลังจากหามาสักพักหนึ่งแล้ว หาไม่เจอครับ เลยเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลย กล่องนี้เคยผ่าซ่อมมาแล้วครับ ครั้งหนึ่ง เพราะว่า ซี ตัวนี้มันระเบิด เอา ตรงนี้ครับ ก็ต้องผ่าซ่อมอีก ตอนนั้นเรกูเลตพังครับ ก็มันก็เลยพัง กล่องไปด้วย ไฟมาแรงเกิน อันนี้ใส่ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวขอเชื่อมก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้วก็ จะประมาณนี้ใส่ยากครับตรงนี้เพราะว่า เก็บ capacitor ที่ <laughs> ออกจากอะไรวะ ตัว ซี พี ยู เอ้ยไม่ใช่ดิ ซี พี ยู บ้าเลย ยู พี เอส นะครับ เกี่ยมาเพราะว่า ไม่ได้ไปซื้อครับแบบซื้อไปก็เปลืองตังค์เก็บของเก่ามาลองใช้ดูนะ ส่วนปลั๊กนี่ก็หาซื้อแถวบ้านไม่ได้ครับเลยต่อแบบนี้เลย ก็ไปลองกันเลยนะครับ อยู่ที่รถเลย โอเคครับ ก็หลังจากที่ไฟไม่ออกเลยนะครับ ตอนนี้ออกแล้วนะ ใส่กล่องตัวนี้นะ มาดูนะ นี่ครับ เห็นไหมเนาะ นั่น <laughs> ไฟแรงด้วย โอ้โห ก็เดี๋ยวจะปิดแฟลชก่อนครับ เพราะว่า ต้องต้องพักคลิปก่อนนะครับ เพราะโทรศัพท์ผมมัน กดปิดแฟลชตอนถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับ ปิดแฟลชแล้วก็ดูเลย อ่า ไฟออกแล้วนะครับ อ่า ก็ถ้าใครมีปัญหาเหมือนผมก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ เปลี่ยนแค่ตัว อะไรวะชื่อมัน ไม่รู้ลืมแล้ว นี่ครับ ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวเปิดแฟลชแป๊บนึง ตัวนี้นะครับ เบอร์ ไม่ไม่โฟกัสวะ ไม่โฟกัสเฮ้ย เอาเอาเป็นว่าเบอร์ สอง พี สี่ เอ็ม นะครับ เห็นยัง โอเค สอง พี สี่ เอ็ม หรือไม่ก็มันจะมีตัวนี้นะครับ ส่วนมากที่จะเสียนะ คิดว่า ไม่เคยซ่อมหรอก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสวิตช์หลักเลย แล้วก็ตัวนี้ นะครับ มืออาจจะ <laughs> ขาวหน่อยแล้วไปเล่นปูนมา ถ้าสงสัยเบอร์ตัวนี้ก็ถามได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืม ติดตามนะครับ จะพาทำ ไม่ใช่รถบังคับนะครับ จะพาทำ สตาร์ทรถด้วยรีโมทนะครับ เก็บขากล้องแป๊บนึง ชิปโอ้ย สตาร์ทรถด้วยรีโมทนะครับ ตอนนี้ จะพาทำให้ดู รู้สึกว่าจะเจ๋งมากนะ เดี๋ยว test ให้ดู นี่ก็จะเป็นรีโมทของเรานะ ได้มาจาก ไม่ใช่สิ อันนี้ผมหากรอบไม่ได้จริงๆนะครับ ไม่ได้ว่าจะเอามาทำล้อเลียนอะไรนะ เป็นกล่องใส่พระของหลวงพ่อแหละ พอดีไปทำบุญท่านให้มา ก็นี่เป็นปุ่มเช็คไฟ ลองดูกัน ปึ๊บ คือ เดี๋ยวหลักการผมจะมาอธิบายในคลิปหน้า แต่นี้ให้ดูก่อน กดตัวนี้อะไรเนี่ย โอ้ลืมเปิดสวิตช์ นี่เป็นสวิตช์เปิดเนาะ กดตัวนี้ สมมุติว่าตัวนี้มัน อันนี้ผมจะทำให้เป็น เปิดไม่ได้เว้ย โอเค เปิดละ ตัวนี้จะเป็นแบบเข้าไปใกล้รถปุ๊บ แล้วกุญแจจะเปิดเองเลย แล้วก็สมมติว่ามันเปิดแล้วใช่ไหม ก็กดตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ท ตัวนี้มันเป็นรีเลย์แล้ว เวลาออกห่างจากรถมันจะตัดเองมัน ตอนนี้อยู่ใกล้ไม่ได้แล้ว ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ